คณะกรรมการตรวจประเมินทสมดีเด่น ปลื้มชาวพิจิตรได้แข่งขันนะคะอนุรักษ์ฟื้นฟูแม่น้ำพิจิตรเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงพื้นที่เกษตรกรของจังหวัดพิจิตรค่ะ ที่จังหวัดพิจิตรนะคะคณะกรรมการการคัดเลือกทสมดีเด่นนำโดยนายยุทธนาขออภัยค่ะนายยุทธนาอาวจำปาผู้อำนวยการส่วนประชาสัมพันธ์และเผยแพร่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลลงพื้นที่จังหวัดพิจิตรประเมินผลงานของนายรักกี้สุขประเสริฐอาสาสมัครพิทักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือทสมด้านการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรน้ำที่ศาลาประชาคมของตำบลย่านยาวอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรค่ะสำหรับผลงานที่นายรักกี้สุขประเสริฐทสมจังหวัดพิจิตรเนี่ยเสนอเพื่อเข้ารับการคัดเลือกเป็นทสมดีเด่นนะคะ
ค่ะ
นั่นก็คือการฟื้นฟูแม่น้ำพิจิตรที่ยาวถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดกิโลเมตร
อืม
จากเดิมเนี่ยเขาบอกว่าแม่น้ำพิจิตรมีสภาพเสื่อมโทรมไม่มีน้ำไหลผ่านด้วยค่ะนายรักกี้ก็ได้ร่วมกับกลุ่มขุนศึกลูกพ่อปู่กอบกู้แม่น้ำพิจิตรเครือข่ายทสมพิจิตรด้วยนะคะตลอดจนหน่วยงานภาครัฐดำเนินการพัฒนาแม่น้ำพิจิตรตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มาแล้วค่ะจนถึงปัจจุบันแม่น้ำพิจิตรจึงได้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งสามารถหล่อเลี้ยงพืชผลทางการเกษตรให้พี่น้องชาวเกษตรกรของจังหวัดพิจิตรนะคะได้ใช้งานกันดูสิคะพื้นที่กว้างขวางแล้วก็ยาวขนาดนี้นะคะยาวร้อยกว่าโลเลยค่ะจนปัจจุบันนี้นะคะก็สามารถสร้างความสมบูรณ์ให้กับธรรมชาติเกิดแหล่งท่องเที่ยวใหม่ด้วยและที่สำคัญเป็นแก้มลิงเก็บน้ำให้ชาวจังหวัดพิจิตรได้เป็นอย่างดีค่ะ
อืม
คณะกรรมการได้ลงตรวจเยี่ยมการพัฒนาแม่น้ำของพิจิตรด้วยนะคะนอกจากจะนำข้อมูลมานำเสนอแล้วเขาก็ยังลงไปตรวจเยี่ยมพื้นที่ด้วยตนเองเลยค่ะที่สำคัญนะคะเขาก็ได้พร้อมฝากให้ดึงเยาวชนเข้ามามีส่วนร่วมเพื่อที่จะเป็นพลังในการดูแลแล้วก็รักษาทรัพยากรธรรมชาติให้คงอยู่ต่อไปค่ะ